สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการทำชีวิตนี้มีสุขครับคิดบวกบวกโดยดร.จิตรานะครับซึ่งเราจะกลับมาพบกันทุกค่ำคืนวันศุกร์นะครับเวลาที่เรากำลังจะเข้านอนกันแต่จะเต็มไปด้วยความสุขที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หากคุณผู้ชมนะครับรอติดตามชมรายการของเรานะครับและแน่นอนครับว่ารายการของเราจะมาเพิ่มพลังในการคิดบวกให้กับคุณผู้ชมนะครับทาง MV5 แห่งนี้เท่านั้นครับสำหรับประเด็นที่จะร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับหลายๆ ครั้งครับเราจะรู้สึกว่าการอยู่ในสังคมนั้น เราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านเราก็ต้องมีสังคมครอบครัวนะครับมีคุณพ่อคุณแม่และที่ยากไปกว่านั้นครับเมื่อเราก้าวออกนอกรั้วบ้านแน่นอนครับว่าทุกคนนะครับต่างเป็นเพื่อนสังคมที่เราต้องมีการติดต่อสื่อสารกันทั้งสิ้นเราจะทำอย่างไรให้การติดต่อสื่อสารนั้นหรือการยืนอยู่ตรงนั้นมีความสุขนะครับปัญหาใกล้ตัวที่เราจะมาร่วมแก้ข้อสงสัยกันในวันนี้นะครับซึ่งอาจารย์ดร.จิตราอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคะ
พูด่วันนี้พูดเป็นทางการนิดนึง
ทางการว่า
รัวเลยนะครับว่าเพราะว่ามีความรู้สึกว่าณวันหนึ่งเมื่อเราออกไปยืนข้างนอกที่ไม่ใช่ในบ้านของเราอาการนี้จะเกิดขึ้นครับอาจารย์ถ้าเราไม่คุ้นเคย การพูดอย่างหนึ่งเนี่ยที่แสดงถึงความตื่นตระหนกคือการพูดเร็วๆอย่างนี้อาจารย์
อือหือ
ซึ่งตรงนี้ครับหลายๆคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้นเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วแหละแต่ มองอีกทีนึงเนี่ยไม่รู้จะแก้ไขยังไงหรือเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ฮะอาจารย์
มันเป็นความสุขไหมอาการที่เกิดขึ้นที่บอกว่าพูดเร็วๆพอออกไปข้างนอกอะค่ะ
ครับ ใช่ใช่ฮะ
หรือบางคนอาจจะอยู่ตรงข้าม
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกคือพูดตะกุกตะกักตะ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 
อื้ออึงไปเลยละ อ๋อ
ตะกักตะ มันพูดไม่ได้หรือพูดไม่ชัดหรือลิ้นมันแข็ง
อ๋อ ครับ
นะคะ
ฮะ
แล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถจะพูดได้ต่อเนื่องได้
ครับ
อาการนี้ถ้าเราจะว่ากันง่ายๆคือมันเป็นอาการประหม่า
อ๋อ
หรือเป็นอาการตื่นกลัว
ครับ
นะคะเป็นอาการประหม่าถ้าใช้ภาษาชาวบ้านเนาะแบบว่ามันเหมือนกับเป็นการประหม่านะคะหรือถ้าเราจะพูดก็คือเหมือนกับมันถ้าเป็นลักษณะของที่เรียกว่าพอออกไปข้างนอกแล้วมันเกร็ง
ฮะ
มันไม่กล้าสบตามัน ไม่ได้อะคือพูดไม่ค่อยออกมัน ถ้าแทบจะอยากจะหลีกออกมาจากสังคมหรืออย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งอาจจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเกิดอาการว่า
ครับ ฮะ
เราจะเห็นตามหนังอะค่ะ อยากจะรู้จักแต่แบบเพื่อนก็ผลักเข้าไปนี่ก็ถอย
เงอะเงอะงะ
มันเงอะเงอะงะงะจะ
อ๋อ
ยังไง
ครับ
ไม่ออกสักทีแล้วก็โดนคนหัวเราะเยาะจะออกมาพูดหน้าชั้นนะคะออกมาทีก็แบบว่า
ฮะ อ่า
มันไปหมดเลยอะทั้งภาษาพูดภาษากายทั้งหัวใจก็เต้นเร็วและแรงทั้งแบบว่า
ครับ อ๋อ
มัน คือลักษณะการหายใจหายคอมันรู้สึกว่ามัน โอ๊ย
มันแน่นอก
มัน
อาจารย์จะเต้นด้วยก็ได้นะครับ
บางคน เย็นก็ได้นะคะ
<laughs>
บางคนอาจจะเหงื่อตกก็ได้เหงื่อออกก็ได้
เหงื่อออกมือเท้าอาจารย์
บางคนก็มือเท้าเย็นก็ได้
อืม
บางคนก็แบบว่าอาจจะไม่มือเท้าเย็นเหงื่อออก ตรงไหนสักอย่างพูดวนไปวนมาวนมาวนไปพูดไปพูดมางงเอง
ครับ อ๋อ
อันนี้ค่ะเป็นอาการของการที่คนที่ประหม่าถ้าประหม่าเยอะมากเนี่ยแล้วเป็นเรื่องของการเข้าสังคมด้วยเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามันจะเป็นอาการที่มาของเขาเรียกว่าเป็นโรควิตกกังวลทางสังคม
ครับ โอ้
นะคะ โรควิตกกังวลคือถ้าศัพท์มันทางการอะเราเรียกกันว่าโรควิตกกังวลทางสังคมหรือว่าถ้าศัพท์นะคะทางการเขาเรียกว่าเป็น
น่ากลัวนะอาจารย์ ครับ ฮะ
social anxiety
โอ้
social ก็แปลว่าสังคม anxiety ก็แปลว่าวิตกกังวลนะคะ
สังคม ครับ
social anxiety ก็เป็นอาการที่เราวิตกกังวลทางสังคม
โอ้
หรือบางคนก็เรียกว่าเป็น social phobia
อืม
นะ social phobia ก็คือเนี่ยมันเหมือนกับวิตกจริตอะแล้วก็คนที่เกิดแบบนี้ค่ะมีจำนวนไม่น้อยนะ
ดูผิวเผินเหมือนจะไม่มี
ดูผิวเผินเหมือนกับเขาจะเข้าใจว่าคนอื่นไม่เป็นแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาก็เป็นอยู่คนเดียวหรือการพูดแล้วแบบว่ามันจะพูดติดติดขัดขัดพูดแล้วก็ไม่สามารถจะลื่นไหลออกมาได้เพราะนึกออกไหมคะว่าถ้าพูดภาวะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของภาวะของความเครียด
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ครับ เออ ครับครับ ครับ
อย่างที่บอกว่าคนบางคนเนี่ยตื่นเต้นกลัว วางตัวไม่ถูก
ครับ
ก็เลยจะต้องใช้วิธีการคือพูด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 เพราะตอนช่วงนั้นเนี่ย
อ๋อ
ร่างกายมันเกร็งอะค่ะ
ครับ
นึกออกไหมว่าร่างกายถ้าร่างกายเราเกร็งนะคะอย่างเช่นเราเขียนหนังสือนานๆยกมือขึ้นมาเนื่องจากเขียนนานมากมันเกร็งมือต้องคัดลายมือนานมากเลยเนี่ยค่ะ
ครับ ฮะ
พอเราเริ่มสะบัดนิ้วหรืออะไรก็ตามแต่หรือว่าเราเริ่มเอามือขึ้นมาเนี่ยแล้วลองกางมืออยู่ดูอะค่ะถ้าเกิดเราเขียนหนังสือนานๆพอกางมือปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นกับนิ้วมือเรา คิดว่า
มันกลางไม่สุดอาจารย์
หนึ่งอาจจะกางไม่สุดแล้วถ้าเกิดกางให้สุดจะเกิดอะไรขึ้น
มันเกร็งสั่นไหมครับ
เกิดอาการ ถูกต้องมันคืออาการสั่น
ไม่ได้ดื่มโซดานะ
อาการสั่ง <laughs> มันอาจจะแบบว่าเช็คหรือว่าสั่นมากพออาการสั่นเนี่ยค่ะพอเริ่มอาการสั่นปุ๊บบางคนสั่นปุ๊บก็คือเหมือนกับมันแข็งมันก็คือขยับไม่ได้ถ้าเราพูดถึงปากของเราก็คือถ้าสมมติว่ามันเกิดอาการตื่นประหม่าปุ๊บ
อ๋อ ครับ
ก็เลยทำให้พูดไม่ออก
อืม
เพราะอาการสั่นมันเลยทำให้ ออกมาคล้ายๆกับจะเป็นลักษณะของติดอ่างเพราะจะต้องแยกนะถ้าคนติดอ่างอยู่แล้วหรือบางคนบอกชีวิตเนี่ยไม่ได้ติดอ่างหรอกแต่พอออกมาพูดหน้าชั้นทีไรเนี่ยมันเหมือนกับมันจะติดอ่างเพราะด้วยอาการที่ร่างกายเนี่ยมันเกร็ง
อ๋อ ครับ ครับ
นะคะสั่นแต่ถ้าสมมติว่าอีกแบบหนึ่งค่ะที่บอกอะค่ะว่า อาการที่มันเกร็งสั่นเนี่ยวิธีการแก้ของคนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เลยจะต้องพูดเร็ว
ครับ
เพื่อเหมือนกับสะบัดอะนึกออกไหมคะถ้าเราเขียนอันนี้พยายามจะเทียบให้เห็นนะเขียนหนังสือนานๆเนี่ยแล้วมันแบบไม่ไหวเนี่ย
อืม ครับ
บางทีเราจะแบบโอ๊ยปวด
เมื่ออ่า
สะบัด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 
ครับ
ก็มันเป็นอาการที่มันทำอีกด้านหนึ่งให้มันแบบรวดเร็วไปเลยเพื่อลดอาการเกร็งหรือนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะนักกีฬาเวลาจะลงแข่งที่สนามเนี่ยนักกีฬาจะมีความรู้สึกว่า
ฮะ
ถ้าร่างกายเกร็งปุ๊บเนี่ยนักกีฬาจะมีการวอร์ม
อ๋อ
วอร์มโดยการแบบขยับขยับขยับ
ครับ
นะคะมือไม้ร่างกายเนี่ยเพื่อให้เขารู้สึกผ่อนคลายเพราะฉะนั้นอาการผ่อนคลายนี้ก็เหมือนกับว่าจะทำมากกว่าที่จะยืนเฉยๆเป็นปกติใช่ไหมแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ที่กรรมการจะเรียกนะคะหรือว่าเป่าเสียงสัญญาณให้เริ่มแข่งกีฬาได้ให้การทำตรงนี้ก็คือทำยังไงก็ตามแต่ให้ร่างกายเขาได้ผ่อนคลายลง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการของการวิตก กังวลทางสังคมหรือว่าที่เราพูดง่ายๆว่าประหม่าค่ะ
ครับ อ่า
มันก็เลยเป็นคนที่ถ้าต่างบอกว่าจะต่างไหมกับคนที่ตื่นเต้น
อืม
คือคนที่ตื่นเต้นเนี่ยคือช่วงตอนช่วงเรียนเคยได้ยินคำพูดของอาจารย์ดร.วัลลภนะคะท่านบอกว่าตื่นเต้นกับประหม่าเนี่ยอาการมันเหมือนกันนะ แต่ขอให้แยกว่าอาการประหม่ากับตื่นเต้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดหลังจากที่เกิดอาการแล้วเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกต่างกัน
ระหว่างสองคำนี้เหรอครับตื่นเต้นกับประหม่านะครับโอเคครับ
ใช่ ใช่ใช่ คือคล้ายๆกับบางครั้งเราจะใช้สองคำนี้ไปในทิศทางเดียวกันเนาะแต่พอแยกปุ๊บมันก็เห็นได้ชัดว่า
ฮะ
เวลาคนตื่นเต้นก็จะมีอาการไหมใจสั่นใจเต้นเร็ว
มีครับ
นะคะมือไม้เย็นเฉียบเลยนะคะ
อืมมี
ถ้าอะไรก็ตามแต่เช่นเราจะต้องออกไปเป็นพิธีกร
ครับ
นะคะงานสำคัญของทางโรงเรียน
ครับ
เราจะต้องไปรับรางวัลนะคะ
อืมใช่ใช่
ที่1ที่2ที่3หรือว่าได้รับเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องไปเป็นประธาน
ครับ
ของการพูดนะคะหรือเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
ขึ้นไป พูดนะคะขอบคุณแขกเจ้าบ่าวจะต้องพูดอะไรบางอย่างกับเจ้าสาว
ขอบคุณ มา
ผู้ชายคนหนึ่งไปขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานนะคะ
อ่าใช่ครับ
ความรู้สึกของความการที่ ก่อนหน้าที่เราจะต้องทำเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยถามบอกมีอาการร่างกายเกิดขึ้นไหม
มีครับ มีนะผมว่ามีจ้ะ
มันมีอาการร่างกายเกิดขึ้นแน่ๆเพราะมันอยู่ในภาวะที่ มันไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง
แต่พิธีกรที่สัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวสนุกนะครับ <laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะรู้สึกอย่างที่อาจารย์บอกว่าฉันจะต้องตอบอะไรยังไงแต่พิธีกร
<laughs> ฉันจะโดนแกล้งอะไรบ้าง
ใช่แต่พิธีกรสนุกมากคุณผู้ชมเราก็เตรียมคำถามไว้แล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะตื่นเต้นเองนะฮะ
เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะตื่นเต้นเราจะใช้คำว่าตื่นเต้นเพราะมันเหมือนกับว่าลุ้นน่ะคือตื่นเต้นเพราะว่า
ฮะ จะโดนถามว่าอะไร
ลุ้นจะโดนถามอะไรจะโดนแกล้งอะไรจะโดนทำอะไรหรือแม้กระทั่งอย่างที่ว่าคนขึ้นไปพูดหน้าเวทีพูดขอบคุณเนี่ย
<laughs> ครับ
เอ๊ะฉันจะพูดยังไงมันตื่นเต้นน่ะเอ๊ะจะเป็นรางวัลของฉันไหมจะได้ไหมมันตื่นเต้นน่ะ
อืมอืม อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะอาการของการตื่นเต้นหลังจากที่ได้เจอกับสถานการณ์นั้นแล้ว
ฮะ
พอทำเสร็จปุ๊บมันจะเกิดอาการคือ
โอ้ โล่งอกอาจารย์
โล่งแล้วมันอาจจะยิ้มมันอาจจะรู้สึกแบบ
อ๋อ
มันมีความสุขอะ
อืมฮะ
หรือถ้าไม่มีความสุขมันก็รู้สึกแบบฮู้
เสร็จแล้ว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 
จบ
จบ
นักเรียนสักคนหนึ่งที่คุณครูบอกว่าอ้าวใครจะตอบ
ครับ
แล้วนักเรียนทุกคนก็จะแบบว่า
เกรงเกรงกัน
จะมีนึกนิดนึงนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันก็มีแบบว่าตื่นเต้นคือถ้าเกิดตื่นเต้นเสร็จแล้วพอได้จบปุ๊บแบบโอ้ยเราจะเห็นท่าเด็กเลยแบบโอ้ย
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
แบบสบายแล้วโอ้ยอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าเป็นคนที่ประหม่า เป็นคนที่ประหม่าปุ๊บเนี่ยอาการเนี่ยมันยาวกว่าค่ะ
ครับ
นั้นระหว่างช่วงทำเนี่ยถ้าบอกว่า5นาทีแรกตื่นเต้นและยังต้องควบคุมอาการตัวเองอยู่แล้วมือยังสั่นอะไรสั่นนะคะมันก็ยังมองว่าเป็นเรื่องปกติมั้งของการปรับตัวจากสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย
ครับ
นะคะจากสิ่งคุ้นเคยไปสิ่งไม่คุ้นเคยแต่ตอนนี้ถ้าสมมติอาการนั้นมันคงอยู่นาน
อืมฮะ นานนานที่ประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์
อยู่ตรงนั้น15นาทีก็ยังเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หาย
คือไม่หายสักทีใช่ไหมฮะ
พอออกมาแล้วหรืออาจจะหายแบบเบาๆหายแบบดีขึ้นแต่พอออกจากสถานการณ์แล้วก็เกิดวิตกกังวล
ยังอยู่ในภวังค์เหล่านั้นอยู่ใช่ไหม
ก็จะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีตัวเองหรือแบบว่ากลัวที่จะต้องไปเหตุการณ์นั้นอีกกลัวที่จะต้อง
อ๋อ ครับ
ไม่เอาได้ไหมอะไรได้ไหมมันเริ่มเกิดทุกๆครั้งเลยมันเครียดอะพูดง่ายๆคือมันแบบ
อืม ครับ
ฉันจะบ้าตายอะฉั
อ๋อ
นจะต้องการแบบ ออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเนี่ย
ครับครับ
อันนี้ค่ะมันเป็นการสร้างในเรื่องของภาวะของการรู้สึกประหม่า
ถ้าบอกว่าสองคำนี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าตื่นเต้นกับคำว่าประหม่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าเราได้วิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าเมื่ออาการแบบไหนคือการตื่นเต้นสำหรับเรานะครับอาการแบบไหนคือการประหม่าทีนี้ไอ้คำว่าประหม่าอาจารย์คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะรู้สึกว่าเมื่อเราประหม่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนั้นเราเครียดแล้วครั้งหนึ่งระหว่างดำเนินกิจกรรมเนี่ยเครียดแล้วหลังจากนั้นเครียดซ้ำอีกอาจารย์แล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงฮะ
คือถ้าเราพูดถึงว่าเครียดอะค่ะถ้าจำได้เนาะที่เราเคยคุยกันว่าความเครียดมันก็มีสองแบบนะ
ครับ
ความเครียดที่เป็นบวกกับความเครียดที่ทำให้เรารู้สึกลบ
อ่า
ความเครียดที่เป็นบวกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกมันลุ้นรู้สึกท้าทายแต่ความเครียดที่เป็นลบเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดเป็นความวิตกจริตวิตกกังวล
อืม ครับ ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ค่ะมัน
อืม
คือข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่า ผลลัพธ์จะออกหัวออกก้อยเช่น
ครับ
ผู้ชายสักคนหนึ่งไปขอผู้หญิงแต่งงาน
ฮะ
ออกหัวออกก้อยไม่รู้ค่ะว่าเขาจะรับไหมเขาจะอะไรไหมนะคะแต่ ถ้าสมมติว่ามันได้ทำมันเป็นความตื่นเต้นที่ทำแล้วแบบมันเต็มที่อะนะคะแล้วจบมันก็คือไม่มีอะไรแต่คนที่อย่างที่บอกเมื่อกี้คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลัว
ครับ
ว่าเราจะตื่นเต้นปุ๊บเรากลัวว่าเราจะตื่นเต้นปุ๊บเราจะเกิดอาการประหม่าทันทีเลยเพราะนั้นประหม่าคือการกลัวตื่นเต้นคนที่ประหม่าหลายคนก็เลยพยายามที่จะควบคุมตัวเอง
อืม อ๋อ ครับ ฮะ
มันก็เลยรู้สึกกับตลอดเวลาว่าฉันจะผิดไหมฉันจะทำผิดไหม
อืม
ฉันจะทำอะไรเปิดๆออกมาไหม
ครับ
มันจะมีความคิดอะไรลบๆที่จะเกิดขึ้นแล้วมันจะล็อกแรกมันจะพะวงมันจะคอยกังวลมันจะแต่ว่าลักษณะของคนที่ตื่นเต้นมันพยายามที่จะดึงออกมา
ครับ
นึกออกไหมคะเวลาเราตื่นเต้นเราพยายามที่จะแบบ เผยมันออกมาเผยมันออกมาให้
ให้หมดแล้วจะได้โล่ง
แล้วมันจะได้โล่งมันคือ อ้าวสู้ก็สู้
อ่า
ลุยก็ลุยพูดก็พูด
ครับ ครับ
คือพูดพูดเถอะพูดเถอะแล้วก็คือให้จบให้สุดแล้วมันจะได้แบบโล่งแต่คนที่ประหม่าอาจจะพยายามที่จะแบบ
อืมอืมอืม ฮะ ครับ
มันคิดย้ำอ่ะมันคิดเข้าตัวค่ะอาการประหม่าคือมันเข้าตัวเข้าตัว
จะทำได้ไหม
มันก็เลย มันก็เลยไม่โล่งเพราะว่ามันจะมีลักษณะของการที่เขาเรียกว่า มาสะท้อนมองตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามาจดจ่อเข้ามาอยู่ที่ตัวเองจนไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของการไปจดจ่อที่ภายนอก
ครับ อืม อ๋อ
มันก็เลยทำให้เป็นภาวะของการที่ เกร็ง
ครับ
ไม่จบ
ครับ
หรือ ยิ่งเกร็งไม่จบแล้วเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอีกก็จะทำให้เขายิ่ง ไม่อยากเจออีกมันก็เลยเป็นลูปของการวนแบบนี้ค่ะขึ้นมาเรื่อยๆเพราะมันถ้าพูดไปแล้วคือมันไม่มีทักษะ
ครับ ฮะ
มันไม่รู้จะต้องวางตัวยังไงมันไม่รู้แม้กระทั่งว่าคือเข้าไปปุ๊บแล้วหัวมันเบลอหมดเลยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าความคิดตั้งแต่ช่วงแรกของคนกลุ่มนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยังไงยังไงไม่รู้ไม่รู้
อื ม ครับ
คืออย่างน้อยคนตื่นเต้นเขาจะต้องเตรียมใช่ไหมเตรียมพูดเตรียมบทแล้วฉันจะพูดอะไรแล้วจะพูดอะไรต่อเอ๊ะฉันจะทำอะไรดี
ครับ ฮะ
ฉันจะยังไงเนาะเดี๋ยวจะพูดอะไรดีไหมมันจะมีการคิดอย่างที่ว่าค่ะคิดเพื่อไปข้างหน้าแต่กลุ่มพวกนี้คือเหมือนกับถอยอะหรือว่าเกร็งแล้วมันก็อัดเข้ามาที่
ครับ
วกวนวกวนวกวนเนี่ยคือภาพที่อาจจะเรียกว่ามันเป็นลักษณะที่ต่างกันอันเนื่องมาจากตัวของความคิด
อืม ครับ
นะคะตัวของความคิดที่มันอาจจะเรียกว่าเป็นความคิดที่ไม่เหมาะสมหรือความคิดที่บิดเบือนหรือความคิดที่ไม่สมเหตุสมผล
อืม ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เขาเกิดเป็นภาวะ ที่เขาไม่สามารถจะจัดการได้แล้วเขารู้สึกว่าเขาแปลกแตกต่างกับคนอื่น
อืม อืม
ก็เลยเกิดเป็นอาการ
อ๋อนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ในช่วงต้นนี้นะครับจะรู้แล้วว่าความตื่นเต้นกับความประหม่าต่างกันอย่างไรนะครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องลองคิดดูว่าเรามีความตื่นเต้นหรือมีความประหม่ามากกว่ากันในชีวิตของเรานะครับและหากมีข้อสงสัยหรืออยากจะร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับโทรศัพท์เข้ามาได้ในตั้งแต่ช่วงที่2เป็นต้นไปนะครับที่เบอร์นะครับ02ครับ934 9127ถึง8นะครับ02 934 9127ถึง8ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ